อยู่สองเดือนที่ยังไม่ได้ทานคิด หาวินแชร์มาขี่ไปบิณฑบาตนะ
อืมก็คือเราไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าธรรมดานะ เพราะขาข้างนี้มันมันเหยียดยากแล้วคู่เข้าก็ยากเหยียดออกก็ยาก
อืม
ล้มแผลล้มแผลลุกก็ไม่ได้โอ้โหจับเลยขาอ่อนลุกเข่าอ่อนอ่อนไปหมดทั้งตัว
อืม
ล้มแผลล้มแบบข้าวก็ตักกินไม่ได้ต้องป้อน แล้วจะมามีวันนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็นั่งพูดนั่งอะไรได้หมดซักเสื้อซักผ้าได้หมดแล้ว
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดิน
หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัว อ้าวหายได้โดยโดยปริยาย แผงแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะ บ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไปเรายาปลาปิ้งเลขเลิกเขายังซื้อได้อะแค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้ บ่หักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้
นมัสการนะครับหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร
อื่นก็ขอให้หลวงพ่อแนะนำตัวก่อนเนาะ
อ่ะหลวงพ่อชื่อหลวงพ่อคำมี
หลวง ครับผม
กะตะธรรมโม
ครับ
อยู่บ้านไทยเจริญหมู่สิบ ตำบลนาแต้อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร
อืมครับผมหลวงตา อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบ ปีนี้แหละแปดสิบ
แปดสิบ แปดสิบปีนี้
อ่าปีสองพันห้าร้อยแปดสิบหก
อืม
เกิด
ครับผม ที่จะมาทานดีบุญเนี่ย อาการของหลวงพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ที่หนาวความหนาวเข้ามา
อืม
ก็แรงขึ้นหนักขาดูเหมือนจะ ยืดก็ออกออกยาก
ครับ
จะเข้าก็ยาก
อืม
ปวดพอดี เห็นใน ยูทูบ ว่า ดีบุญดี
ครับ
แล้วก็ไปเห็นอาจารย์ท่านว่าท่านเดินได้แต่ก่อนห้าเมตร หลวงพ่อก็มา เดี๋ยวนี้ไปกับกิโลได้แล้วหนึ่งกิโลพอดีเห็นสามวันแล้วก็โทรเลย
นะครับหลวงตาท่านฉันไปแล้วเนี่ยนะครับเห็นผลในภายในกี่กล่องครับหลวงหลวงตา
สี่กล่อง
สี่กล่อง
นี่ว่าหายขาดเลยเลิกเลิก
อ๋อฟันธงได้เลยว่าหาย
เลิกโทรไป
เห็นผลเลย
วันทงว่าหาย
อ๋อ
เลยไม่ไม่ไม่ได้โทรไปอีกไม่ได้ไปสั่งอีก
อืมครับผม ครับก็ว่าหลวงตาทำไมเงียบๆไปโทรมาอีกทีบอกว่าหลวงตาเดินแล้วแล้วหายแล้ว
หายแล้วไปเดินบิณฑบาตสบายแล้วนอนตื่นตอนเช้ารู้สึกเบาๆอ้าวน่าจะถูก
<laughs> เราก้าวขาได้ยืดขาออกได้
ก้าวขาได้แต่ขาเราก็ไม่หนัก
จาก คนที่ เดินแทบจะไม่ได้เนาะ
เดินแทบจะไม่ได้เลย
เราก็ก้าว เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เรารู้จักในการเปลี่ยนแปลงของเจ็บของเรานี่แหละ
อ๋อเพราะว่าเราเป็นอยู่ทุกวันเนาะ
เราเป็นทุกวันนั้นเราก็รู้จักว่า
พอมันโล่งพอมันเบาขึ้นเราเราก็ก้าวขาอ๋อ
หนักหรือเบาเรารู้
ครับผม
ว่าดีนะยังมีสิ่งที่ทำให้เราหายได้ดี
ครับ
ดีกว่าไม่มี
อืม
จะว่าแพงก็แพงสำหรับคนไม่มี
ครับ
คนมีพอกินพอใช้ก็ไม่ไม่แพงหรอก
ครับ
พอกินพอใช้
ถ้าคนมีอาการปวดเนี่ยราคาแค่นี้ถือว่าคุ้มใช่ไหมครับหลวงตา
คุ้มค่าคุ้มค่าเพราะมันหาย
เพราะว่าถ้าเทียบกับการอาการปวดเนี่ยใครไม่เป็นไม่รู้
ใครไม่เป็นไม่รู้ดอก
ใช่ไหมครับ ยิ่งข้อเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมพวกนี้
มันน่าจะเสื่อมหรือมัน
ครับเขาก็เรียกว่าข้อเข่าเสื่อมแหละครับหลวงตา
อืม อย่างนี้แหละก็สั่งมาทานเห็นใน YouTube ก็ทานที่จริงไม่ได้มีใครบอกนะนี่เห็นใน YouTube นะนี่
ครับลูกจะขออนุญาตให้หลวงตาเนาะลองชง นะครับตัวผงชงดื่มเนี่ยนะครับ หลวงตาชงยังไงก็ ชงให้กับท่านผู้ชมดูได้เลย นะครับ
เอ้ยมันก็ไม่ยากกันเนาะ
อ่าอยู่ในกล่องมีกี่ซองครับ
ห้าซอง แน่นอน
หนึ่งกล่องนะครับอาเทออกเลยครับหลวงตา
หนึ่งกล่องมีห้าซอง
อืม
มันไม่ยากแล้วเนาะ โยมเอ้ยหลวงหลวงพ่อเอามาเพื่อแห้งนะเว้ย เมื่อเมนว่าไม่ได้เอาเว้ย
สำหรับ คนที่มีอาการเนาะ
คนที่มีอาการน่ากินน่าใช้
ก็อยาก
นี่ มันที่ใหญ่อีกอย่างของหลวงพ่อเอามาเพื่อแห้งนะเบิดเลยเลยเมื่อสี่กล่องนะเฮ้ย
อ่านะครับ หนึ่งกล่องมีห้าซองนะครับ
กล่องมีห้าซอง
ทานวันละหนึ่งซองนะหลังอาหารเช้าเนาะ
หลังอาหารเช้า
ครับผม
ไม่หาอาหารก็ได้หลวงพ่อบางวันทานนมลงไปกล่องหนึ่งก็เอาเลย
อ๋อ <laughs> ได้ได้ได้
ไม่เป็นไร ไม่เห็นเจ็บไม่เห็นปวดนี่
อืม
ดี เฮ้ย ผู้ใดบ่ท่านก็ สิว่าหลวงพ่อตัวบ่แม่นเด้อผู้ใดก็ดี คนเฮามันก็ถือเป็นบางคนผู้บ่ถือก็สิไปว่าบ่ตัวมันบ่แม่นแต่ความจริงหลวงพ่อหายอีหลี
ครับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านฉันด้วยตนเองจริงๆนะครับ
เออ
อ่าหลวงปู่จะ ฉันแล้วนะครับ อืม
นั่น
หมดแล้ว รสชาติเป็นยังไงครับหลวงตา
พอดีพอดี มีหวานนิดๆไม่มี
มีกลิ่นเฟื่อนฝาดขมอะไรไหม สำหรับคนที่ทาน
มีเปรี้ยวหวานนิดๆ
สำหรับคนที่ทานยาน้ำยากๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าทานนี้ไม่ได้ไม่มีใครไม่มียาทาน
ไม่ต้องทานเลย
ไม่ต้องทานในโลกนี้ไม่มี
สำหรับวันนี้นะครับก็บีก็ขอฝากนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องอาการที่ปวดตามข้อตามจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์นะครับนิ้วล็อกนิ้วชาชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าพวกนี้นะครับบีก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่มีอาการนะครับสามารถที่จะนะครับโทรมาตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบีก็ขอขอบพระคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ